สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากหายไปนาน <laughs> เพราะว่าไปสอบอยู่นะคะทุกคนก็เพิ่ง ก็จริงๆเขาเลื่อนสอบปลายภาคไปอีกทีก็คือเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาอ่านหนังสือเยอะมากขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงเมื่อกี้นี้ก็คือไปสอบมาไปสอบ e-testing มานะคะทุกคน อ่ะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปรีวิวไพ่นะคะ ไม่ใช่คลิปดูดวง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการดูดวงเนี่ยให้กดออกจากคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปอื่นแทน เพราะว่าคลิปนี้จะไม่มีการดูดวง มันเป็นการรีวิวสำรับไพ่ของปิ่นนะคะ อ่ะ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวก็คือ Crystal Unicorn Tarot นะคะ ก็คือโดยคุณ พาเมล่า เฉินนะคะ ก็คือได้มาจากใน Shopee ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็บวกค่าส่งอะไรทั้งหมด แล้วก็ลบใช้เศษคอยใน Shopee ทั้งหมดก็คือจ่ายแค่ เก้าสิบแปด บาทนะคะ ก็เลยมาถึงบ้านแล้ว ก็ไม่รอของ รอของอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ ห้าหก วันได้อะนะคะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เขาก็จะมีข้างบนแบบนี้ ลูน่านะคะ มีแบบอะไรอย่างเงี้ย เออ พวกแบบ อย่างเงี้ย เนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะไพ่ดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง จะบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือมันไม่ใช่ไพ่ของจริงแบบของแบบต้นตำรับของแท้นะคะ เพราะว่าเหมือนคือปิ่นไปเสิร์ชดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะ เหมือนว่าของต้น ต้นฉบับเขา เขาทำเป็นแบบ limited edition อะไรประมาณเนี้ย แบบน่าจะหมดไปแล้วอะค่ะ ไม่มี ไม่มีจำหน่ายแล้วนะ หรือถ้ามี ถ้าใครยังมีเหลืออยู่ก็คงจะขายในราคาที่แบบแพงมากนะคะ ราคาอาจจะตั้งแต่ประมาณ พันสี่ร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ถึง สองพัน กว่าบาทเลย ซึ่งเรายังไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นนะคะ ช่วงนี้เราการเงินแย่นะคะทุกคน <laughs> กระ กระเป๋าตังค์แฟบกันเลยทีเดียวนะคะ อืม ก็ไม่มีอะไรสำหรับใครที่อยากได้แบบคำอธิบายไพ่แต่ละใบก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้นะคะ แจ้งก่อนว่านี่ไม่ใช่ไพ่ของแท้นะคะทุกคน เป็นแบบว่าเหมือนงานแท้ งานแท้มากกว่า กล่องก็ไซส์ประมาณแบบเนี้ย ถามว่าเล็กมากไหม ไม่ได้เล็กมากนะคะ ก็ ก็พอดีมืออยู่เป็นแบบไซส์กลางๆอะค่ะ คือไม่ได้แบบใบใหญ่มากเกินไปเหมือนไพ่ยุโรปอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยก็จับได้ประมาณเนี้ย อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ ไม่เล็กมาก ถ้าเทียบกันกับ เอ่อ ไออีกสำรับหนึ่งของปิ่นที่เอามาใช้ดูดวงส่วนตัวที่ชื่อ อ่า อันนั้นอะไรนะ Rider Waite ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวปิ่นหาก่อน ปิ่นจะเอามาเทียบให้ดูนะคะว่าไซส์เนี่ยแบบว่าแตกต่างกันเยอะหรือเปล่า อ๋อ ไซส์เท่ากันเลยค่ะทุกคน อ่า ไซส์เท่ากันนะคะ ไพ่จีน ก็คือเราไม่ได้คิดว่ามันใหญ่กว่า Rider Waite นะ มันไซส์เท่ากันนะคะทุกคน อ่ะ เก็บ Rider Waite ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู Magic เอ้ย Crystal Unicorn Tarot กันต่อ ใครมีของแท้นะคะ ก็เอามาอวดกันได้นะคะ <laughs> เรา เรา เราไม่มีเงินซื้อ ซื้อของแท้ค่ะ ของแท้มันแพงเกินไป แต่เหมือนว่าคือ คือเขาก็ไม่ได้จำหน่ายแบบทั่วไปสักเท่าไหร่แบบ เหมือนพวก Rider Waite ที่แบบมีจำหน่ายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบถ้า Rider Waite ที่จำหน่ายทั่วไปเขาก็จะราคาประมาณแบบ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่แบบอันนี้คือเป็นแบบเหมือน เหมือนเจ้าของเขาทำผลิตเองอะค่ะ อารมณ์แบบ Limited Edition แล้วก็ราคาจะค่อนข้างสูง สูง สูงมากนะคะ ในกล่องไม่มีอะไรมาให้นะคะ ปกติเขาจะมีคู่มือมาให้เนาะ เนี่ยแถมเดี๋ยวจะมีรีวิวเนี่ย อะไรนะ Bridge Third Eye Tarot ด้วยนะคะ ก็คือซื้อมาสองสำรับเลย อ่ะ เรามาดูกัน ก็คือว่าข้างหลังไพ่เนี่ยเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือไซส์แบบ ไซส์แบบเล็กอะ แต่ว่ามันก็จับได้ มันก็สามารถจับได้พอดีมืออยู่นะคะ เออ มันก็พอดีมือนะทุกคนใช่ไหม ดูข้างหลังให้ดูชัดๆค่ะ ของจริงก็ ก็สีชมพูออกแบบชมพูสวยๆอยู่นะ ให้ดูชัดๆ อืม กระดาษ อืม ไพ่ก็แบบ ก็ ก็ไซส์แบบพอดีมือค่ะ ไม่ ไม่ได้เล็กเกินไป แต่ว่าสำหรับปิ่น ปิ่นรู้สึกว่ามันอาจจะเล็กเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูไพ่กันไปทีละใบนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เรา เราต้องตั้งแนวนี้เนาะ อึ๊บ โอเค อันนี้จะตั้งอยู่ไหม ดูเหมือนว่าจะหนักเกินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา เราต้องหาไอเทมมาช่วยรองนิดนึง ไอเทมอะไรดีนะ จับอะไรได้ใต้นี้จะเอามาลองนะคะ <laughs> จับสำรับนี้ได้ เอาสำรับนี้มาช่วยตั้งรองแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขยับมุมนิดนึงนะคะ ให้แบบว่าได้แบบกลางๆ จะได้ตั้งแบบสะดวกสะดวก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูไพ่กันไปเรื่อยๆทีละใบเลยนะว่าสำรับเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ใครแบบว่าดูไม่ทันเนี่ยให้กด pause แบบพักชั่วคราวไว้นะคะ แล้วก็แบบซูมดูกันเต็มที่ไปเลย เราจะพยายามรีวิวไพ่แบบไม่ให้นานมากเกินไปนะคะ คือเมื่อกี้นี้สับไปแล้วไพ่มันก็เลยแบบอาจจะไม่ ไม่ตรงแบบไม่เรียงอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนคือจะบอกว่าช่วงนี้ดู Hotel Del Luna อยู่ แล้วก็รู้สึกว่า ตอนแรกก็คิดว่าจะสนุกไหม แต่เห็นแบบก็คือไปฟังเพลงของคุณพิมรี่พายมานะคะ ก็คือว่าไปฟังเพลงของคุณพิมรี่พายมานะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยไปเม้นไว้เยอะเลยว่าเหมือนกับ Hotel Del Luna เวอร์ชันไทย เราก็เลยคิดว่า อะไรวะ Hotel Del Luna ก็เลยแบบลองเข้าไปดู อ๋อเรื่องนี้เองเคยกดแบบ แบบอะไรนะ กดแบบ favorite ไว้ใน ใน Netflix ใน Netflix นะคะ แต่ว่า ยังไม่เคยดู เออ ก็เลยแบบเข้าไปดู อุ๊ย ปรากฏแบบ เฮ้ย มันดีงามมากอะ คือแบบใครจะว่าปิ่นช้าก็ได้นะ ที่เพิ่งดูเรื่องนี้ แต่แบบกำลังดูถึง อี พี สิบเอ็ด อยู่เลยนะคะ ก็คือ ใครแบบว่าชอบดู Hotel Del Luna เหมือนกันนะ ก็แบบมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่ช่องดูดวงไม่ใช่ ไม่ใช่ช่องรีวิวหนังใช่ไหมทุกคนบอก <chuckles> เฮ้ย คือปิ่นว่าไพ่เขาน่ารักมากนะทุกคน เป็นแบบสีสันฉดไฉ อ้าว แล้วพอแบบเห็นของจริงก็อยากจะได้ อยากจะได้ของแท้ขึ้นมานะคะ คิดว่าคงต้องหาเงินพอควรค่ะ กว่าจะได้ของแท้ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิด ก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ พยายาม เอ่อ พกเจลแอลกอฮอล์กันใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ถ้าออกไปที่สาธารณะเนี่ย ขึ้นรถไฟ รถเมล์ รถขนส่งอะไรต่างๆนะคะ ก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องจับราว อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จับไปเถอะ แต่ว่าเหมือนพยายามที่ช่วงที่อยู่นอกบ้านน่ะ อย่าเอามือมาแบบมาป้ายมาสัมผัสที่บริเวณใบหน้า ตา จมูก อะไรอย่างงี้ก็พอค่ะ พยายามแบบว่า เหมือนแบบต้องถึงที่พักก่อน แล้วก็แบบล้างมืออะไรอย่างงี้เนาะ เออ แล้วค่อยจับหน้าจับตานะคะทุกคน เป็นห่วงนะคะ ก็เซฟๆ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ แพะ แพนิคกันเยอะแยะ เอาตรงๆอ่ะ ปิ่น ปิ่นอยากให้ อยากให้แบบทุกคนอ่ะ พยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้ โควิด คือ แบบ ข่าวที่มันออกมาคือแบบอย่าเพิ่งแพนิคกันมาก อยาก อยากให้เราแบบทำใจ แล้วก็เหมือนแบบ คิดค้นหาวิธีป้องกันปกป้องตัวเองอ่ะ เออ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่ แล้วแบบสถานการณ์ชีวิตอ่ะ จะต้องแบบค้างๆตึงๆอยู่อย่างนี้ไปอีกนานไหม ซึ่ง มันเหมือนแบบ ถ้า ถ้าโควิดอ่ะ มัน มันเป็นการแบบจำกัดโอกาสในชีวิตเราอะค่ะ ในชีวิตใครหลายๆคนด้วยนะ คือปิ่นก็ไม่ได้รู้สึกโอเคกับการที่ มีโควิดนะคะ ปิ่นอยากให้มันหายไปจากโลกนี้เร็วๆนะคะ ปิ่นแบบ ปิ่นอยากไปเที่ยว อยากไปเมืองนอก อยากไป ต่างประเทศ แต่ ปิ่นไปไม่ได้ เพราะโควิดนะคะทุกคน ใครอยากให้โควิดหายไปเนี่ย มารวมตัวกันตรงนี้ได้เลย <laughs> อุ๊ยพระอาทิตย์น่ารักจังเลย เฮ้ยสีเขาน่ารักมากเลยอะ แล้วมันมีความเป็นแบบเป็นไพ่ Rider Waite basic อะทุกคน แต่แค่เปลี่ยนจากแบบรูปคนเป็นเป็นยูนิคอร์น อะไรประมาณนี้อะค่ะ เป็นการรีวิวไพ่ที่แบบเราจะไปกันแบบเร็วๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรสารทิศก็นั่นแหละค่ะ เสียงอ้อมบ้านนะคะ เสียงบ้านตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเก้าไม้เท้า เออ มีความเป็น Rider Waite จริงๆ เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากคนเป็นยูนิคอร์นนะคะ ยูนิคอร์นคือม้านะคะทุกคน ม้าสีขาวที่ มีอะไรแหลมๆอยู่บนหัวเป็นสีชมพู <laughs> ส่วนตัวคือไม่ได้เป็นติ่งยูนิคอร์นหรือว่าอะไรนะคะ แค่รู้สึกว่ามันน่ารักดี เออ โทนสีเขาน่ารักอะ มีความแบบชมพูฟ้าเหลือง ม่วง สีพาสเทล น่ารักน่ารัก โอ้โห สามดาบนี่คือสีรุ้งสุดฤทธิ์นะคะทุกคน สี่ดาบนอนตายแอ้งแม้งไปเลยจ้า แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะก็คือ ห้าดาบนั่นเอง ก็รีวิวกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนที่สนใจในไพ่สำรับ เอ่อ Crystal Unicorn Tarot นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ